วันนี้ก็จะไปอ่างเก็บน้ำแม่เมยนะครับ ก็มาแวะเติมน้ำมันที่ปตท.ป่าซาง ตอนนี้ตอนเย็นแล้วนะครับ ก็มีฝนเหมือนเดิม ไม่มีแดดแล้วนะครับ ก็ไปลุ้นเอาอีกที บรรยากาศ ดีมากเลยครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงทาง แยกเข้าไปข้างในแล้วนะครับ ก็เราจะเลี้ยวขวากันตรงนี้นะครับ ดูรถก่อน โอ้ย กดโดนแต่ ตรงนี้จะเป็นทางเข้านะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ ตอนเย็น ฝนไม่น่าตกนะครับ ไม่ได้มืดเยอะ เดี๋ยวเลี้ยวขวาขึ้นไปตรงนี้นะครับ จะมีคนมาปั่นจักรยานอยู่นะ แต่ผมว่าน่าจะขับเลยมาแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องย้อนกลับไปนะครับ เลยมาแล้วแน่ๆเลย หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจผมว่ามันเข้าทางแยกเมื่อกี้นะ เดี๋ยวย้อนกลับไปก่อน เนี่ยน่าจะเลี้ยวตรงนี้นะครับ ผมก็จำทางเข้าไม่ได้ เริ่มมืดมาแล้วนะครับ มืดอย่างไว โอเค เห็นสันเขื่อนแล้วนะครับ ข้างหน้านี้นะครับ โอเคถึงแล้วครับ ตรงนี้เขาไม่ให้เข้านะครับสันเขื่อนยังปิดอยู่นะครับแต่ว่าข้างล่างนี่ เดี๋ยวลงไปดูหน่อย ก็กั้นหมดเลยนะครับไม่ให้เข้านะครับเดี๋ยวเราก็จะจอดถ่าย รูปกันตรงนี้แหละ ก็เขาไม่ให้เข้านะครับเดี๋ยวเราจะลงไปแค่ข้างล่างนี้เองนะครับ เดี๋ยวลงไปถ่ายข้างล่างนะครับ ก็คืออ่างเก็บน้ำแม่เมยนะครับ ช่วงสถานการณ์โควิดเขาก็ปิด สันเขื่อน เข้าไม่ได้นะครับ โอเคตอนนี้ก็อยู่อ่างเก็บน้ำแม่เมยลำพูนนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับตอนนี้ประมาณ 6:30 นะครับตอนเย็น วันนี้วันที่ 6 สิงหาคม 2564 นะครับ ก็ บริเวณสันเขื่อนมีการปิด ไม่ให้เข้านะครับ สันเขื่อนไม่ให้เข้าแล้วก็ ตรงด้านข้างนี้นะครับก็จะมีการ กั้นริบบิ้นไว้นะครับ ผมก็มุดๆมารถก็จอดอยู่ ข้างถนนเลยครับบนนู้น ก็ลงมาถ่ายบรรยากาศ ตอนเย็นนะครับ วิวสวยมากครับตอนนี้ ก็มีคนลง ไปเล่นข้างล่างนะครับเล่นน้ำ บรรยากาศดีมากเลยครับ เงียบสงบ เมื่อก่อนก็ ตอนที่ยังไม่มีโควิดนะครับเขาก็ จะให้เข้าเอารถเข้าไปตรงสันเขื่อนได้นะครับ ก็ไปสังสรรค์กันนะครับ ตอนนี้ก็แย่หน่อยโควิดระบาดนะครับ ก็ทำได้เพียงแค่นี้แหละครับ เข้ามาถ่ายรูปเล่น ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศก็ดีสุดๆ นี่ บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวเดินเล่นดู ตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ เป็นฤดูฝน ฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นภูเขาหมดเลยนะครับ ให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศดีมากครับตอนนี้ วันนี้ 6:30 นะครับ ก็สถานการณ์โควิด ก็เขาก็จะปิดตรงทางเข้าสันเขื่อนนะครับ ตรงนู้นนะครับ สันเขื่อนเข้าไม่ได้นะครับ แล้วก็ ตรงด้านข้างนี้จะมีการผูก ติดริบบิ้นเทปสีเหลืองไว้นะครับ ยาวกั้นไว้ นี่ก็มุดๆเข้ามานะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับตอนนี้ ก็ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ทำให้ที่นี่ต้องปิด ไม่ให้เข้านะครับ วันนี้วันที่ 6 สิงหาคม 2564 นะครับ ก็ได้แค่เดินถ่ายบรรยากาศนะครับ ก็จะมีคนมาเล่นน้ำนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเดิน ผมเดินถ่ายบรรยากาศนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะมีคนมาแคมป์ไว้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างล่างนะครับ ก็มีคนมาถ่ายรูปเล่นนะครับ ตรงนู้นเป็นสันเขื่อนนะครับ ตรงทางยาวๆที่มี ไฟกิ่งนะครับ รถก็จอดอยู่ริมถนนเลยนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ก็ตรงนู้นก็เป็นภูเขาล้อมรอบหมดเลยนะครับ บรรยากาศดีมากครับ วิวข้างล่างก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ